สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะ ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนหน้านี้นะคะ มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเกี่ยวกับความรักของพวกคุณ แต่อย่างที่บอกเอาไว้นะคะว่า นี่เป็นการดูดวงแบบทั่วไปเนาะเป็นดวงรวมเป็น general reading นะคะจะให้ตรงกับชาวตุลทุกคนแน่นอนมันเป็นไปไม่ได้นะคะรับชมไว้เป็น guideline เนาะแต่ถ้าใครที่มีคำถามส่วนตัวอยากจะดูเป็นของตัวเองจริงๆนะคะก็ add ไลน์มาได้นะคะ Jetaime Tarot 1หรือว่าเลื่อนลงไปใต้คลิปนะคะจะมีลิงก์หรือมีรายละเอียดในการ add ไลน์ให้นะคะก็ add ไลน์กันเข้ามาได้เช่นเคยนะคะเอาละ มาเริ่มต้นกันชาวตุลคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลนะคะเป็นยังไงบ้างในเดือนหน้าขอเริ่มต้นที่คนโสดเช่นเคยนะคะคนโสดชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างพวกคุณขอดูหน่อยค่ะ ชาวราศีตุลในช่วงนี้คนโสดนะคนโสด นี่คือ energy ของคนโสดที่ตอนนี้ เรื่องหลักเลยคือเรื่องเงินค่ะเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องการเรียนเรื่องภาระที่ต้องรับผิดชอบเรื่องต่างๆที่มันยังไม่ใช่ความรักอะความรักสามารถสำคัญไหมสำคัญแต่สำคัญแบบเป็นรองลงไปนะคะความรักยังไม่ใช่ประเด็นหลักณเวลานี้คุณมีอะไรหลายอย่างที่จะต้องรับมือที่จะต้องเตรียมการที่จะต้อง บางคนเนี่ยกำลังเก็บเงินเพราะว่ากำลังคิดที่จะทำธุรกิจทำกิจการบางคนอาจจะเก็บเงินเพื่อที่จะเริ่มงานใหม่เพื่อจะไปตั้งหลักใหม่บางคน มีความ มุ่งมั่นในใจอยากจะเปลี่ยนรถซ่อมรถซ่อมบ้านรีโนเวทอะไรแบบเนี้ยนะคะหรือบางคนเก็บเงินเพื่อที่จะไปเรียนต่ออยากจะไปซัมเมอร์ไปอะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะคะ มันเป็นเรื่องราวของคนโสดที่มี energy ที่มีอย่างอื่นที่จะให้ต้องทำในช่วงนี้อยู่นะคะ แล้วเรื่องความรักล่ะความรักของคนโสดชาวราศีตุลเป็นยังไงบ้าง เป็น energy ของคนที่ตั้งแต่ถอยออกมาจากความรักครั้งก่อนนะคะเหมือนกลายเป็นคนที่ปิด หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เปิดรับคนใหม่ได้ยากขึ้นเหมือนเจ็บแล้วจำเหมือนรู้สึกว่าโอ้โหความรักนี่ความทรงจำระหว่างฉันกับความรักนี่มันรู้สึกว่า อาจจะยังไม่ใช่สำหรับเราอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ใช่คนที่ lucky in love หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเป็นการที่ ถามว่าคิดเรื่องการมีแฟนใหม่ไหมคิดนะคะแต่ว่าคิดแค่คิดไงแค่คิดเฉยๆแต่ว่าให้ออกไปดิ้นรนหามีแอปคุยหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ทำนะคะ แล้วจะมีเข้ามาบ้างไหม ไพ่บอกว่า มันอยู่ที่เราค่ะไพ่บอกว่ามันอยู่ที่คุณ อยู่ที่คุณหมายถึงว่าอย่างที่แอน บอกไปคราวที่เมื่อกี้นี้นะคะว่า ความรักเนี่ยคือเหมือนเราค่อนข้างที่จะปิดตัวเองในช่วงนี้ค่ะสำหรับ energy ของคนคนนี้ชาวราศีตุลคุณค่อนข้างที่จะแบบไม่เปิดใจหรือไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองอะนะคะไม่อยากจะไปแชทแอปหาคู่ไม่อยากที่จะมีใครมาแนะนำก็ปฏิเสธหรือไม่ได้อยากจะไปพบเจอคนใหม่ๆใช้ชีวิตรูทีนแบบเดิมๆอย่างเงี้ยเลิกเรียนกลับบ้านเลิกงานกลับบ้านคบเพื่อนกลุ่มเดิมอยู่กับคนกลุ่มเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่บอกว่ามันขึ้นอยู่ที่คุณว่าคุณต้องการที่จะ พบเจอสิ่งเหล่านี้มากแค่ไหนไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องโอ้โหวิ่งไปจีบผู้หญิงทุกคนวิ่งไปจีบผู้ชายทุกคนวิ่งไปจีบคนที่เราถูกใจทุกคนไม่ใช่แต่หมายถึงว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจออะไรใหม่ๆนะคะลอง อย่างเช่นบางคนอาจจะลองไปเที่ยวที่ใหม่ๆดูบ้าง ลองเปิดใจเวลามีใครมาแนะนำไม่นี่เพื่อนเรานะยังโสดอยู่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเรารู้สึกว่าถูกใจลองคุยดูอย่างน้อยอย่างที่แอนเคยบอกไม่ได้แฟน ก็ยังได้ connection ใหม่ๆเนาะได้พี่ได้น้องได้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะและไพ่บอกว่า บางคนยึดติดในอดีตเหมือนคุณมีปมในอดีตบางอย่างอะความรู้สึกของแอนเนี่ยจากไพ่เนี่ยนะคะถ้าคุณไม่ทำร้ายเขาไว้ก็เขาทำร้ายคุณไว้ บางคนยึดติดอะค่ะยึดติดอยู่กับความเจ็บช้ำหรือความรู้สึกผิดความรู้สึกที่รู้สึกว่า เสียใจอะ อยากทำให้ดีกว่านี้หรือเราไม่น่าเจอคนคนนี้มันมีบางอย่างที่คุณครุ่นคิดอยู่ในใจอะนะคะไพ่บอกว่ามันไม่มีใครที่ดี 100% ไม่มีใครที่ เลว 100% นะคะ ทุกคนเนี่ยเป็นคนเทาๆนะคะวัดก็เข้าแล้วก็กินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณปล่อยวางนะคะไม่ว่าในอดีตมันจะเป็นยังไงมาก็ตามให้อภัยตัวเองหรือแม้แต่ให้อภัย คนที่คุณเคยรักนะคะเพื่อที่จะก้าวต่อไปให้ได้อะนะคะไม่งั้นเนี่ยคุณจะติดอยู่แบบเนี้ยนะคะคุณจะไม่เปิดใจคุณจะแบบเหมือนกับที่แอนบอกอะว่าคุณความรู้สึกของแอนที่มีต่อ energy ของคนคนนี้คือเป็นคนที่แบบ เจอมาเยอะเจ็บมาเยอะฉันพอแล้วฉันทำมามากพอแล้วอะไรแบบนี้ค่ะทีนี้มาดูคำแนะนำจากไพ่นะมีไพ่อยู่3ใบ celebration แอนเริ่มจากไพ่ใบนี้ก่อนละกัน อยากให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตให้มันมีความสุขอะค่ะความรู้สึกที่แอนได้จากไพ่นะไพ่ใบนี้ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขเฉลิมฉลองให้กับชีวิตของตัวเองบ้างหรือว่า มีความสุข enjoy กับชีวิตอย่างที่แอนบอกนะคะว่า ไม่อยากให้เก็บตัวไม่อยากให้ มีกำแพงจนสูงเกินไปนะคะ โอกาสใหม่ๆเข้ามาที่จะได้มีเพื่อนใหม่ หรือได้ทำอะไรใหม่ๆ ลองท้าทายตัวเองในสิ่งใหม่ๆนะคะ ถ้าเป็นไปได้อยากให้สนุกกับมันนะคะ อยากให้สนุกกับทุกอย่างที่มันผ่านเข้ามา forgiveness นะคะ ให้อภัย ไม่ว่าจะเป็นตนเอง หรือว่าจะเป็นคนที่เคยรักอย่างที่แอนบอกอะนะคะ ว่าให้อภัยตัวเอง ถ้าเมื่อก่อนเราเคยทำผิด หรือเรารู้สึกว่าฉันเลือกคนผิด ฉันไม่อยากจะพลาดอีก ให้อภัยตัวเองอะค่ะ คนเราร้อยพ่อพันแม่เนาะมันไม่มีใครที่รู้หรอกว่าคนอื่นเป็นยังไงอะนะคะ การเลือกผิดแค่ครั้งเดียวไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องแย่ในด้านนี้เสมอไป มันไม่มีใครเก่งทุกอย่าง ไม่มีใครเคยแบบ ไม่มีใครไม่เคยพลาดนะคะ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้คุณเอาตรงนี้มาเป็นสิ่งกดดันตัวเอง หรือบางคนเนี่ยคนรักเก่าทำไว้แย่มาก แล้วก็รู้สึกว่า ความรักมันก็อย่างนี้แหละ มันแย่ มันไม่จริงใจ มันหลอกลวง ไม่อยากให้คิดแบบนั้นเลย ไม่อยากให้เอาคนคนเดียวมาตัดสินทุกคน มันจะทำให้คุณพลาดโอกาสที่ดีกว่านั้นที่มันเข้ามา spiritual goal นะคะ ปล่อยให้เราค่อยๆเรียนรู้ทุกอย่างที่ผ่านมามันคือประสบการณ์ไพ่กำลังอยากจะบอกกับคุณว่า ทุกอย่างมันทำให้เราโตขึ้นค่ะ การโตขึ้นมันไม่ได้หมายความว่าแค่อายุเนาะ บางทีเราเจอสถานการณ์หนึ่ง มันสอนให้เราเรียนรู้ มันให้ประสบการณ์บางอย่างกับเรา แล้วเราโตขึ้นนะคะ ถ้าเอาโตขึ้นทางความคิดทางจิตวิญญาณนะคะ ว่าโอเคที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้ มันมีช่วงเวลาที่ดี มันมีช่วงเวลาที่แย่ เราได้เรียนรู้อะไรจากทั้งสองช่วงเวลานั้นบ้าง ช่วงเวลาที่ดีให้อะไรกับเราบ้าง ช่วงเวลาที่แย่สอนอะไรกับเราบ้างนะคะ ทุกอย่างมันจะค่อยๆเติบโต เพียงแต่คุณอยากให้คุณเนี่ย ปล่อยให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปอย่างที่เราเข้าใจว่าโอเค บางอย่างมันเกิด มันจะต้องเกิด ไม่ใช่คู่กันก็จะไม่ใช่ ถ้าใช่ก็จะใช่ แบบนี้ค่ะ ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้คุณจะไม่กดดันตัวเองจนเกินไป หรือคุณจะไม่กดดันคนอื่นจนเกินไปนะคะ คุณจะมีความสุขนะคะ แล้วก็คุณก็จะพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้มาถึงสถานะต่อไปเนาะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวราศีตุลลัคนาตุล ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงบ้างคะ มันเป็นปัญหาที่ เหมือนตอนนี้ คุณรู้สึกว่า มันควรจะดีกว่านี้ ในความรู้สึกที่แอนเปิดไพ่มานะ แอนรู้สึกว่า คุณรู้สึกว่าทำไมมันได้แค่นี้ มันควรจะดีกว่านี้ มันควรจะ ถามว่าเขาดีกับคุณไหม เขาดีกับคุณ เพียงแต่เขาดีกับคุณไม่มากพอเท่าที่คุณต้องการอะแล้วคุณจมอยู่แต่กับตรงนี้ ว่าทำไมเขาให้เราได้แค่นี้ ทำไมมันถึงไม่พอ ทำไมเขาถึงไม่ดีกับเรามากกว่านี้ หรือทำไมมันไม่พัฒนาไปกว่านี้ ทำไมมันยังไม่ใช่มากกว่านี้นะคะ ถ้าไพ่สลับกันนะ เป็นไวโวซ่าแปลว่าตอนนี้นี่คือความคิดของเขานะ ทีนี้กลับมานะคะ ก็คือ จากความรู้สึกของแอนนะ ถามว่า คู่เนี้ยนะคะ คู่ energy ของคู่เนี้ย เป็นคู่ที่มีปัญหากันตลอดเวลาในเรื่องของการเรียกร้องบางอย่าง อย่างเช่น คุณอาจจะรู้สึกว่า ทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนกับเราให้มากกว่านี้ล่ะ ทำไมเขาถึงไม่ทำเพื่อเรามากกว่านี้นะ ในขณะที่เราทำเพื่อเขาตั้งเยอะนะคะ เป็นเพราะว่าสาเหตุหลักก็คือความรู้สึกของคุณกับเขาอะมันไม่เท่ากัน มีคนหนึ่งรู้สึกมากกว่าอีกคนหนึ่งนะคะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อย ความรู้สึกที่เขามีต่อเราเป็นยังไงบ้างคะ เหมือนเขาใช้สมองกับเรามากกว่าความรู้สึกอะ เขาตัดสินใจทุกๆอย่างก่อนที่เขาจะพูดออกไป เขาคิดแล้วคิดอีก คิดแล้วคิดอีกก่อนที่จะสัญญา คือมันเหมือนกับว่าเวลาที่เขาพูดกับเราอะค่ะ บางครั้งที่เราดูเหมือนเขาพูดส่งๆอะ ความจริงมันมีเหตุผลในนั้นอยู่เสมอนะ เพียงแต่ว่าเขาอธิบายกับเราไม่ได้ ถึงแม้ว่าเขาจะนัดเราแล้วเขาไม่มา เรารู้สึกว่าทำไมพูดส่งๆล่ะ ทำไมรู้อยู่แล้วว่ามาไม่ได้แล้วนัดทำไมอะไรเงี้ย ความจริงอะเขารู้อยู่แล้วว่าเขามาไม่ได้ แต่เขาจำเป็นที่จะต้องโกหกเรานะคะ เพื่อให้เรารู้สึกว่าพอใจ เพื่อให้เรารู้สึกว่าเรา เพื่อให้มันผ่านไปได้ในช่วงสถานการณ์นั้นอะ ความรู้สึกคล้ายๆกับขายผ้าเอาหน้ารอดอะค่ะ ขอดูหน่อยว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ คนคนนี้ยังไม่พร้อมที่จะคบใครจริงจังในตอนนี้นะ เขามีความสุข กับความสัมพันธ์แบบนี้ คือไม่ยึดติด ไม่ผูกมัด ไม่เป็นเจ้าของ ไม่จริงจัง ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเยอะ เขามีความสุขกับความสัมพันธ์แบบนี้ ส่วนความรักในแบบจริงๆอ่ะ เขาอาจจะรู้สึกว่ามันหนักเกินไปที่เขาจะรับผิดชอบไหว หรือเขาอาจจะเคยเจอความสัมพันธ์ในแบบที่มันแย่ๆมา แล้วเขารู้สึกว่าไม่เอาแล้ว ไม่จริงใจกับใครแล้ว แบบสมมุติว่าเคยแต่งงานแล้วล้มเหลวเรื่องชีวิตครอบครัวมาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากจะแต่งงานอีก เขากลัวที่จะกลับไปเป็นแบบเดิมอย่างเงี้ยค่ะ เขารู้สึกว่าณเวลาเนี้ยการที่เขาเป็นอย่างเงี้ยมันมีความสุข เขาอยู่คนเดียวเขาโอเค แต่ก็ยังอยากมีคนคุยกรุบกริบ อยากมีคนที่คบและทำให้รู้สึกหัวใจชุ่มชื่นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาต่อไปเท่านั้นเองนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง ไพ่บอกว่ายังไม่อยากให้คาดหวังเยอะ ยังไม่อยากให้คาดหวังมากเกินไปนะคะ ไม่อยากให้มองไปถึงขนาดว่าโอ้ยจะได้คบกัน จะได้ไปแนะนำตัวกับเพื่อนฝูงคนรู้จักหรือเขาจะพาไปเจอครอบครัวอะไรเงี้ย อย่าเพิ่งคิดไปถึงตรงนั้น เพราะณเวลานี้เขามองเราแค่คนคุย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนจริงๆอะ The Moon อะนะคะ คือยังไม่เคลียร์ ยังไม่ชัดเจน ยังมีเงื่อนงำ ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่มันยังไม่สามารถที่จะ เป็นไปได้อย่างที่ใจเราต้องการ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าถ้าคุณยังมีความสุขในการที่จะคบกันไปแบบนี้ ให้คุณเข้าใจสถานภาพตอนนี้ว่าโอเคคนคุย คนคุยคือคนคุย คนคุยได้แค่ไหน ไม่ได้เป็นเจ้าของกัน เขาไม่ได้เป็นเจ้าของเรา เราไม่ได้เป็นเจ้าของเขานะคะ ต่างฝ่ายแต่ยังมีอิสระค่อนข้างมากในความสัมพันธ์นี้ ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะมีความสุขนะคะ ทีนี้มาดูที่ไพ่คำแนะนำนะ เริ่มวันนี้ละกันนะสำหรับความสัมพันธ์นี้ forgiveness นะคะ คือการให้อภัย เราต้องเข้าใจว่าเขา อย่างที่แอนบอกนะว่าความสัมพันธ์เนี้ย ไพ่ต้องการจะบอกว่าในเมื่อเรายังไม่ได้เป็นอะไรกันเนาะ มันเป็นแค่ความสัมพันธ์แบบคนคุย ยังไม่ชัดเจน ยังไม่มีสถานะ ถ้าเขาทำอะไรให้เรารู้สึกว่าไม่ชอบ ไม่ถูกใจ มันไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องไปต่อว่าหึงหวงหรืออะไรอย่างเงี้ย เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะคะว่ายังไม่ได้เป็นอะไรกัน เหมือนเขาก็เหมือนกัน จะมาบังคับเรา 100% ให้เราเป็นเหมือนกับสมบัติชิ้นหนึ่งของเขา หรือเป็นอะไรของเขาเงี้ย มันไม่ได้นะคะ เพราะว่าแบบเราก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกัน จะมาบอกเราว่าเธอห้ามไปคุยกับคนอื่นนะ เธอต้องคุยกับฉันคนเดียวอย่างนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน ถูกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่ทำไม่ถูกใจกัน หรือมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราทุกอย่างในความสัมพันธ์นี้ บางทีลืมๆไปบ้าง มองข้ามไปบ้าง ให้อภัยกันไปนะคะ ส่วนไพ่อีก2ใบนะ แอนมองว่าไพ่บอกว่าอยากให้ปล่อยให้มันค่อยๆโตค่ะ ปล่อยให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่อยๆเป็นไป ถ้าวันหนึ่งมันใช่ มันจะใช่ ถ้าวันหนึ่งมันไม่ใช่ ก็คือไม่ใช่ แล้วเราจะได้เรียนรู้ว่าโอเค ทำไมมันถึงต้องใช้เวลาให้ค่อยๆโต ทำไมมันถึงใช่ ทำไมมันถึงไม่ใช่ ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะสอนคุณนะคะ ให้คุณได้รู้ ให้คุณได้เติบโตขึ้นแน่นอน ความสัมพันธ์เนี้ยไม่ว่ามันจะไปในทิศทางใดนะคะ ส่วน celebration ก็คือมีความสุขกับปัจจุบันนี้เถอะ ถ้ายังได้คุยกันอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าแฮปปี้ที่จะคุย คุยไปเถอะ แล้วก็คุยให้มันมีความสุขในฐานะคนคุยนะคะ ไม่กดดันตัวเอง ไม่กดดันเขา ไม่ต้องคาดหวังเยอะนะคะ แล้วถ้ามันใช่มันจะใช่ ถ้ามันไม่ใช่วันหนึ่งคุณจะรู้สึกเองว่ามันไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันยังทำให้คุณแฮปปี้ในจุดที่ มีในจุดใดจุดหนึ่ง ก็ให้คุณมีความสุขกับจุดนั้นก็พอนะคะ แบบนี้เราจะไม่ทุกข์นะ โอเค ทีนี้ไปถึงคนมีคู่ ขอดูความสัมพันธ์ชาวราศีตุลลัคนาตุล ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ คนมีคู่เป็นยังไงบ้างความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงนี้ ดีกันแล้วนี่ เป็นคู่ที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องทะเลาะกัน อาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกัน แต่ หลังจากนี้ไปอ่ะมันเป็นช่วงของเวลาคือการคืนดีอ่ะเป็นช่วงเวลาของการปรับความเข้าใจ เป็นช่วงเวลาของการได้กลับมาเป็นครอบครัว กลับมาเป็นคู่รัก ช่วงเวลาของการมีความสุข ช่วงเวลาของการละทิ้งอีโก้บางอย่าง เพื่อที่จะได้กลับมา ปรับความเข้าใจหรือพูดคุยกันอีกครั้งอะค่ะ มันเหมือนกับว่า ช่วงที่ผ่านมาต่างฝ่ายต่างได้ไปคิดทบทวนอะ ได้ไปคิดทบทวน ได้ไปใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ จน เข้าใจแล้วอะว่ามันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าเราสองคนแล้ว มันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความสัมพันธ์ ที่เราเคยมี หรือมันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าครอบครัวที่เรามีอยู่แบบนี้ค่ะ มันคือความสัมพันธ์ในแบบที่ เขาไม่ต้องการจะเสียไป และคุณก็ไม่ต้องการจะเสียไป เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าใครที่กำลังมีปัญหากันอยู่ตอนนี้ คู่ไหนที่กำลังมีปัญหากันอยู่ในตอนนี้เจ้าของ energy นี้อยากจะบอกว่าถ้าณเวลานี้คุณยังไม่ได้คืนดีกัน คิดว่าจะเลิกกันไม่เลิกค่ะ ยืนยันเลยไม่เลิกนะคะ คุณจะไม่ได้เลิกกันหรอก สุดท้ายแล้วอ่ะ ถ้าต่างฝ่ายต่างยอมละทิ้งอีโก้ของตัวเองได้อ่ะ ครอบครัวคุณมีความสุขเลย นี่คือคู่ที่มีปัญหาเพราะว่าอีโก้ล้วนๆเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าละทิ้งอีโก้ได้ หรือศักดิ์ศรีที่ยึดติดมากเกินไปในบางข้อของคุณกับเขาได้อะกลับมาดีกันแน่นอน ทีนี้ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อย เขารู้สึกว่าเราอะเอาข้อดีก่อน เราเป็นคนเก่ง เราเป็นคนที่แบบคุณอาจจะเป็นนักธุรกิจที่เก่ง เป็นนักเรียนที่เก่ง เป็นคนทำงานที่แบบ ได้เลื่อนขั้นบ่อยอะไรแบบนั้นนะคะ เป็นคนเก่งมากในการทำงานหรือในการ ดูแลครอบครัวนะคะ ประสบความสำเร็จในด้านนั้นมากๆนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ เขารู้สึกว่าคุณน่ะจมอยู่แต่กับอดีตมากเกินไป ชอบขุดอดีตมาเล่า ถ้าไพ่สลับกันนี่หมายถึง energy ของเขานะ ชอบขุดอดีตมาพูด ชอบขุดอดีตมาต่อว่า เมื่อก่อนนะเธอเคยทำแบบเนี้ย แล้วเดี๋ยวนี้เธอก็จะแบบอย่างเงี้ย ย้ำแต่อดีต ย้ำแต่เรื่องเก่าๆ จบไปแล้วไม่จบ จบแล้วไม่จบ จบจริงไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ ฟื้นฝอยหาตะเข็บอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่วนๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวกลับมาอีกแล้ว เดี๋ยวย้ำอีกแล้ว เดี๋ยวกลับมาอีกแล้ว เดี๋ยวพูดเหมือนเดิมอีกแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เอาขุดเอาแต่เรื่องเก่าๆมาว่าเขา หรือจมอยู่กับอดีตเก่าๆ อย่างเช่น แฟนเก่าฉันเคยเป็นแบบนี้ แล้วเธอยังจะมาทำเนี่ย เหมือนเขาทำเลยนะ อะไรแบบนี้ค่ะ เป็นคนที่ขุดอดีตขึ้นมา อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเขา แต่อาจจะเกี่ยวกับตัวเอง แล้วก็ขุดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เขารู้สึกไม่ชอบตรงนี้นะ แล้วจะเป็นยังไงต่อไป อย่างที่บอกอ่ะมันจะมีคือคุณกับเขาไม่ใช่ไม่รักกันนะเพียงแต่มันมีบางอย่างที่ยังแบบเนี่ยณเวลานี้ก็เหงาห่างกันไปก็เหงาทะเลาะกันไม่ได้คุยกันก็คิดถึงกันทั้งคู่นั่นแหละยังรอกันทั้งคู่เลยเนี่ยคู่นี้อันบอกเลยไม่เลิก 100% ยังไงได้กลับมาดีกันแน่นอนนะคะเดี๋ยวจะมีสุดท้ายแล้วอ่ะจะมีการง้องอนจะมีการคืนดีจะมีการแบบ จะมีการ ดีกันเกิดขึ้นแน่นอนค่ะสำหรับคู่นี้ไม่นานเกินรอหรอกไม่เกิน3อาทิตย์หรือ3เดือนนะคะภายในช่วงเนี้ยนะคะ มันจะมีการติดต่อมีการง้อภายในอาจจะภายในถ้า3อาทิตย์นะถ้าไพ่คือด้วยความที่ว่าไพ่ทาโร่ข้อเสียคือเขาบอกเวลาเป็นตัวเลขชัดๆไม่ได้นะคะแต่รู้สึกว่าไพ่3ไม้ออกมาอย่างมีเหตุผลการรอคอยเนี่ยอาจจะอยู่ในภายใน3อาทิตย์หรือ3เดือนนี้ไม่นานอะไม่ถึง3ปีหรอกนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะมีการง้อกันเกิดขึ้นไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งแหละอย่างที่แอนบอกอะต้องยอมละทิ้งอีโก้ให้ได้นะคะ มาถึงไพ่คำแนะนำนะชัดเจนเลยนะคะสำหรับการตีความไพ่คำแนะนำของ คนมีคู่ forgiveness นะคะอภัยได้ก็อภัยให้กันนะคะชีวิตคู่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยูนิคของแต่ละคู่เพราะฉะนั้นเนี่ยหนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกันนะคะแอนคิดว่าคำพูดนี้อาจจะแบบฟังจนเบื่อแล้วเนาะในการใช้ชีวิตคู่แต่ว่ามันก็เป็นเบสิกจริงๆอะนะคะไม่มีใครที่จะถูกใจเราไปทั้งหมดไม่มีใครดีไปหมดแม้แต่ตัวเราเองก็ไม่ได้ perfect เขาเองก็ไม่ได้ perfect 100% ทุกคนมีข้อเสียเพราะฉะนั้นอันไหนอภัยให้กันได้ถ้ามันไม่ได้ร้ายแรงคอขาดบาดตายทำร้ายร่างกายฆ่าคนอะไรแบบเนี้ยนะคะอภัยให้เขาได้อภัยให้เขานะ อีกไม่นานค่ะ ไพ่ใบเนี้ยแอนรู้สึกว่าสำหรับคนมีคู่คืออีกไม่นานอะความสัมพันธ์เนี้ยมันจะได้กลับมาแน่นอนมีข่าวดีนะคะจะได้กลับมาคืนดีกันและการที่คุณเนี่ยเลิกกันไปในครั้งนี้หรือห่างกันไปหรือทะเลาะกันหรือมีปัญหากันในครั้งนี้เชื่อเถอะทั้งคู่ได้บทเรียนทั้งคู่ได้เรียนรู้การกลับมาคบกันในคราวนี้กลับมาในแบบที่โตขึ้นทางความคิดโตขึ้นทางจิตวิญญาณโตขึ้นทางด้านเหตุผล เหมือนการมีปัญหากันครั้งนี้การทะเลาะกันครั้งนี้หรือการห่างกันไปในครั้งนี้ ทำให้คุณสองคนได้คิดอะไรเยอะแยะมากๆเลยอะเพราะฉะนั้นการกลับมาในครั้งนี้จะเป็นการกลับมาในแบบที่ดีอะค่ะดีแบบดีกว่าเดิมเยอะเยอะๆนะคะโอเคชาวราศีตุลทั้ง3สถานะครบแล้วนะคะเดี๋ยวเรากลับเข้ากันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ